ครับก็สวัสดีครับ ก็มาพบกับ เอ ยองซุนนะฮะ วันนี้ก็จะมานำเสนอคลิปการประกอบเครื่องเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวานนะครับ ก็ไม่ได้ทำ เกี่ยวกับรถมานานแล้วฮะวันนี้ก็จะมาทำเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ นะครับผม การที่จะประกอบเครื่องเนี่ยจะประกอบได้สองวิธีนะฮะคือการใช้ตัวดูดเพลาข้อเหวี่ยงและการประกอบ แบบย่างแคร้งนะฮะ นี่ผมจะมาประกอบแบบวิธีการย่างแคร้งนะฮะ ก่อนที่เราจะประกอบ ข้อเหวี่ยงเนี่ยเราต้องเช็คในส่วนของ หน้าสัมผัส นะครับของแคร้งให้เรียบร้อยนะฮะ โดยใช้กระดาษทรายนะฮะ ลูบและทำความสะอาดตรงหน้าสัมผัสโดยรอบนะครับ ให้สะอาดอย่าให้มีคราบประเก็นเก่าติดอยู่นะฮะ โดยแข้งฝั่งหนึ่งเนี่ย ลูกปืนข้างข้อเนี่ยมันจะสามารถลงได้นะครับ แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะลงไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะความสะอาดและหน้าสัมผัสเนี่ยต้องเน้นเป็นกรณีพิเศษนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเบ้าลูกปืนข้างข้อเนี่ย ฝั่งหนึ่งเนี่ย ให้เรา ลองใส่เข้าไปดูนะครับ ซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยลูกปืนข้างข้อมันจะ สามารถลงไปได้นะครับ ฝั่งนี้นะเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้เนี่ย มันลงได้นะฮะ ตอนนี้ เราจะไม่เอาฝั่งนี้ ลงก่อนนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันลงไม่ได้เนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการ ใช้ไฟนะครับ ย่างแคร้ง เพื่อให้เบ้าของลูกปืนข้างข้อเนี่ย เกิดการขยายตัวและถึงจะใส่ข้อเหวี่ยงลงไปได้นะครับ รถบางรุ่นเนี่ยก็สามารถเอาเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยโดยไม่ต้อง อ ใช้ไฟในทำการย่างแคร้งนะฮะ อ่าอันนี้เราเอามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่มีรู ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ ให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็ จัดการหน้าสัมผัสให้เรียบร้อยนะครับ ต้องเน้นอย่างมากนะครับ เรื่องของความสะอาด เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ สำคัญมากๆครับ ถ้ามีเศษอะไรไป คาที่หน้าสัมผัสนิดเดียวเนี่ย น้ำมันเครื่องก็รั่วได้นะครับ อ่า ตอนนี้เรามาใช้นี่นะฮะเป็นแก๊ส กระป๋องนะฮะ แล้วก็เป็นหัวพ่นไฟนะครับ แล้วก็อ่า ทำการย่างได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ย่าง เผา ในจุด ช่วงเบ้าลูกปืนข้างข้อนะครับ อ่า แล้วก็เผาวนไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปสักประมาณ ห้านาทีนะครับ อ่า ให้เราสังเกตอยู่ตรงที่ อ่า เนื้อเหล็ก แถวๆตรงเบ้าลูกปืนข้างข้อเนี่ย คือมันจะเป็นสีไม่ไหม้นะครับ มันจะเป็นเหมือนเหล็กสีไหม้ขึ้น อ่า ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วก็ถึงจะเอาข้อเหวี่ยงลงนะครับ แต่ถ้าคนที่ประกอบเครื่องบ่อยๆเนี่ย อ่า เขาจะสังเกตจะได้ยินเสียงนะ เสียงไอ้ตัวแข้งมันจะลั่นนะครับ พอเวลามันร้อนได้ที่แล้วมันจะลั่นดังแป๊กแป๊กนะ อันนี้ก็คือความร้อนได้ที่แล้ว ก็คือ ก็สามารถเอาข้อเหวี่ยงลงได้เลยนะครับ แต่ถ้าว่า คนไม่ค่อยได้ประกอบเนี่ยอาจจะเดายากหน่อยว่ามันขยายตัวได้เพียงพอกับลูกปืนหรือยังนะครับ อ่า ตอนนี้ เรานั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปึ๊บ เอาข้อเหวี่ยงใส่ลงไป ปุ๊บ อ่า ฮะ ลงไปแล้วนะฮะ แล้วลองหมุนข้อเหวี่ยงดูนะครับ ว่าลื่นไหม นะครับ อ่า ตอนนี้ข้อเหวี่ยงลื่นนะครับ ก็ถือว่า อ่า โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็ นำตัว แกนคันสตาร์ทนะครับ เอาน้ำมันมาชโลมให้ทั่วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ลงไปที่รูแกนคันสตาร์ทนะครับ โดยที่มันจะมีติ่งสปริงอยู่ตรงช่วงปลายนะครับ ให้เรา เอาใส่ลงไปให้ตรงกับร่องบังคับสปริงนะครับ จะมีติ่งสปริงออกมานิดนึง นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอา ติ่งสปริงเนี้ยลงไปในร่องของมัน อ่า ครับ จากนั้นเนี่ย ให้เรานำกระปุกเกียร์นะครับ มาชโลมน้ำมันนะครับ ชโลมทุกจุดนะครับ น้ำมันในจุดขับเคลื่อนของเครื่องยนต์นะครับ
ตอนแรกแบบว่าโอนไปก็
เพราะว่าที่เราจะต้องชโลมเนี่ย เพื่อว่าการสตาร์ทครั้งแรกเนี่ย มันจะได้ไม่ สึกหรอมากนะครับ แล้วเราก็หมุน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 ลูกปืนหมุนหมุนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอออ้าวร้อนนะร้อน รู้ว่ามันยังร้อนก็ยัง นะ เอามือไปจับนะครับ อ่า ช่างนี่ โง่จริงเลยนะ ถึงกับสะดุ้งนะฮะอ่าตอนนี้เราก็เอากระปุกเกียร์นะครับใส่ลงไปเลยโดยเอาด้านที่มีสามรูนะฮะเอาด้านนั้นลง นะ จากนั้นเสร็จแล้วให้เรา นำ ชุด เฟืองเกียร์นะครับที่เป็น ทาง เป็น แกนสเตอร์นะครับ ซึ่งมันจะมีแหวนอยู่ด้านล่างนะครับ อย่าให้แหวนหลุดหายนะครับ พอเวลาตอนเราล้างมันชอบหลุดหายแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น อ่าเป็น แกนคลัตช์นะครับ มีแหวนอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ให้เราจับ ชุดเกียร์ทั้งสองชุดนะครับ อ่าโดยที่ให้แกนสเตอร์เนี่ยตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ให้ตัวแกนคลัตช์เนี่ย คว่ำลงนะครับจับมาประกบกันนะครับ ซึ่งเฟืองเกียร์เนี่ยมันจะเข้ากันได้พอดีนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอ่าจับ กับหัวกับท้ายนะเสร็จแล้วจากนั้นเราก็เอาแกนมันใส่ลงไปในรูของลูกปืนนะครับค่อยๆใส่นะ ค่อยๆขยับขยับถ้ามันไม่ลงค่อยๆขยับให้มันลงไปใน รูลูกปืนนะ ถ้ามันไม่ลงก็อย่าฝืนนะครับ ต้องค่อยๆทำนะฮะใจเย็นๆค่อยๆขยับขยับพอลงเสร็จแล้วเราก็ลองหมุนหมุนหมุนดูนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะยังหมุนไม่ได้หรอกครับเพราะว่า มันยังไม่มีก้ามปูบังคับในส่วนของเฟืองเกียร์นะ ซึ่งมันจะมีขา ขาห้ามเกียร์นะมันเป็นเหมือนขาห้ามเกียร์ไอ้ตัวนี้ขาห้ามเกียร์เนี่ยมันมีไว้สำหรับพอเวลาเข้าเกียร์สี่ พอเวลาเครื่องยนต์ทำงานอยู่เนี่ยมันจะกดลงไปไม่ได้นะฮะ แต่นี้เราก็เอาก้ามปูมาสองตัวนะครับ โดยที่ว่าให้เราเอาก้ามปูตัวที่มันรู้สึกว่าตัวมันใหญ่กว่า นะฮะ ใส่ลงไปร่องล่างนะครับมันจะมีร่องของก้ามปูนะ หรือไม่เราก็สังเกต ตรง ช่วงติ่งหัวก้ามปูนะฮะว่ามันองศารับเนี่ยมันเข้ามารับกับตัวกระปุกเกียร์หรือเปล่านะ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับแล้วจัดดีๆนะ จัดให้มันเข้าไปในร่องของ กระปุกเกียร์นะครับ แล้วก็รูก็ให้ตรง อยู่ตรงกลางนะครับ ค่อยๆจัดนะครับ ส่วนอันอีกอันนึงก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปในร่องของก้ามปูนะ แล้วก็ขยับขยับนะครับให้หัวมันลงไปในร่องนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัว แกนก้ามปูนะครับน้ำมันมาชโลมเช่นเช่นเคยนะครับ ชโลม เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปในรูของก้ามปูนะครับค่อยๆตอกลงไปนะฮะ อย่าตอกแรงนะค่อยๆเคาะๆเบาๆนะฮะ ถ้าฝืนคิดว่าฝืนแล้วไม่ลงก็พยายามจัดให้มันให้มันได้แล้วค่อยเคาะนะ ค่อยๆเคาะให้มันลงไป ทีละนิดละนิดละนิดนะครับและ ให้มันเข้าที่เข้าทางมันนะเคาะลงไปให้สุดนะครับ เมื่อเราเคาะลงไปแล้วเนี่ย จากนั้นให้เราหมุนกระปุกเกียร์แล้วก็ตัวแกนสเตอร์เนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันสามารถหมุนได้รอบไหมนะครับเพราะว่าเกียร์ของอ่าพวกรถ Honda Wave เนี่ยจะเป็นเกียร์วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องหมุนได้รอบนะครับแล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับ ถ้าว่าไม่ติดขัดอะไรก็แสดงว่าเราประกอบเฟืองเกียร์ได้ถูกต้องนะฮะ แต่ถ้าว่ามันมีการติดขัดเดือยไปไม่ได้หรืออะไรแสดงว่าผิดนะฮะต้องแก้ไขทันที เพราะเราจะแก้ไขทีหลังไม่ได้นะฮะเมื่อประกบแคร้งแล้ว ครับ จากนั้นให้เรา จัดระเบียบดีๆนะครับโดยเอาไอตัวขาห้ามเกียร์นะฮะ มาไว้ที่ตำแหน่งตรงร่องของกระปุกเกียร์นะครับ กันกันลืมนะครับ กันลืมเรามาไว้ที่ร่องของมันนะฮะ และเช็คความ ถูกต้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าเราลืมอะไรไหมนะครับ ข้อเหวี่ยงโอเคไหมแกน คานสตาร์ทใส่หรือยังนะฮะ สิ่งที่ คนมักจะลืมนะก็คือบูชกลางแคร้งนะ บูชกลางแคร้งจะมีสองตัวนะครับซึ่งจะเป็นตัวใหญ่ๆอย่าลืมนะฮะบูชกลางแคร้งเพราะว่า มันมีความสำคัญนะครับ มันทำให้แคร้งประกบกัน ตรงนะครับถ้าหากไม่มี บูชกลางแคร้งเนี่ยพอเวลาประกบเข้าไปเนี่ย แคร้งมันอาจจะมีการเยื้องๆได้นิดๆนะ มันน้ำมันเครื่องอาจจะซึมได้นะครับ ตอนนี้เราก็ลองบิดๆดูเช็ค เช็คความถูกต้องดูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะประกบแคร้งนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้ว อ่าเราก็ตรวจสอบดีๆจากนั้นแล้วก็น้ำมัน มาชโลมชโลมอีกทีนึงนะครับ เพิ่ม จุดขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่ามันสำคัญตอนสตาร์ทครั้งแรกนะลดการสึกหรอได้มากนะครับ ชโลมตามลูกปืนต่างๆให้ดีนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาด ในจุดของ หน้าสัมผัสอีกครั้งนะฮะอย่าให้มีน้ำมันเครื่องที่เรา หยอดลงไปนะครับ เช็ดให้แห้ง อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับเราก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็ใช้กระดาษ ทราย ลูบหน้าสัมผัสให้ดีนะครับ จากนั้นให้เราใช้กาวทีบอลนะครับซึ่งหาซื้อได้ตามร้าน อะไหล่ทั่วไปนะครับ ให้เราทาที่หน้าสัมผัส กลางแคร้งนะครับวิธีการทากาวที่ถูกต้องนะครับ เราจะไม่ทาเป็นในลักษณะการปาดปาดปาดนะครับ เพราะถ้าเราทาอย่างนั้นเนี่ยเนื้อกาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดกับตัวหน้าสัมผัสของแคร้งเครื่องนะครับ การทาที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องทา อ่าเป็นลักษณะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เป็น จิ้ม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 นะครับเด้งดึงเด้งดึงอะไรประมาณนี้ อ่าเป็นการจิ้ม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 เพื่อให้เพิ่มความเหนียวของเนื้อกาวนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อกาวเนี่ยก็จะทำการติดกับหน้าสัมผัสได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปริมาณของเนื้อกาวที่อยู่บนหน้าสัมผัสเนี่ย มันก็ จะมีปริมาณที่ เท่ากันนะครับ เท่ากันไปตลอด รอบแคร้งนะฮะ ถ้าว่าเราใช้ลักษณะของการป้ายป้ายป้ายลูดลูดเนี่ย บางจุดมันก็จะหนานะครับ บางจุดก็จะบาง เพราะฉะนั้นพอเวลาประกบแคร้งไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่น้ำมันเครื่อง จะซึมได้นะครับ ถ้าเราใช้ วิธีการ ทาโดยการ ป้าย จิ้มในลักษณะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ตัวเนื้อกาวเนี่ยก็ มันจะมีปริมาณที่เท่าๆกันไปตลอด รอบแคร้งนะ ก็ไม่ต้องทาจนเยอะมากนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เน้นเรื่องของทาให้ทั่วถึงนะครับ อย่าให้ตรงไหน ที่ว่ามีจุดเล็ดลอดที่น้ำมัน เครื่องรั่วออกได้นะครับ เราก็ทาไปรอบๆ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทาจนครบรอบแล้วเนี่ย ให้เรารอ ให้กาวเนี่ยมันเกิดการเซตตัวสักแป๊บหนึ่งประมาณสักสามสิบวินาทีก็ได้นะครับ ซึ่งให้กาวเนี่ยมันอ่ามันมีในลักษณะ อ่าอยู่ในลักษณะหมาดหมาด
ยังไงหาที่ทำ
หมาดหมาด ก็คือ อ่าจะแห้ง ก็ไม่แห้ง จะจะเหนียวก็ไม่เหนียวอะไรประมาณนี้นะครับ ให้กาวมันเซตตัวนิดนึง แล้วจากนั้นเนี่ยแล้วเราค่อยอ่าประกบ แคร้งอีกฝั่งหนึ่งลงไปนะครับ อ่า ทีนี้ก็ค่อยๆทาไปนะ อย่าลืมนะครับบูทกลางแคร้งนะฮะ แต่เนี้ยผมไม่ได้ถอด ผมก็เลยอ่า ใส่ไว้เลยนะครับ เพราะบางทีมันถอดยากนะครับ ผมก็เลยไม่ถอดเลยนะ มันติด พอถอดแล้วเนี่ยมันก็จะบุบบุบบี้บี้นะมันต้องซื้อใหม่นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็คือก็ถอดออกเลยแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยผมคิดแต่เนี่ยผมขี้เกียจเปลี่ยนผมก็เลยใช้ตัวเดิมไป อ่ะ เมื่อทาครบรอบแล้วเนี่ยนะ จากนั้นก็นำแข้งอีกฝั่งหนึ่งมานะครับ ค่อยๆประกบลงไปนะฮะ เอาน้ำมันชโลมตามลูกปืนต่างๆนะครับจุดขับเคลื่อนอย่าลืมนะครับ ชโลม จากนั้นก็เอาแข้งค่อยๆประกบลงไปนะ ตอนประกบแข้งเนี่ยสำคัญมากนะ เราต้องค่อยๆ ประกบแข้งลงไปโดยให้หน้าสัมผัสของแข้งเนี่ย ลงไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าให้หน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยมันลงไปก่อนและอีกหน้าหนึ่งไม่ลงนะ ค่อยๆเอามือเคาะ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 นะถ้ามันไม่ลงเนี่ยเราต้องหาจุดแก้ไข ทันทีนะว่ามันติดอะไรนะอย่าไปฝืนนะฮะแข้งแตกนะครับ อ่าพอลงสนิทแล้วจากนั้นเราก็ นำน็อตเบอร์แปดที่ไว้ยึดแข้งกลางเนี่ยใส่ไปประจำ รูของมันได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วเนี่ยก็ ใช้ตัวทีเบอร์แปดนะครับ ทำการหมุน น็อต เบอร์แปดนะครับ เข้าไปแค่สุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งแน่นนะครับ วิธีการ ยึดน็อตเข้าแข้งเนี่ยให้เรา ยึดน็อตในลักษณะเป็นรูป ไขว้กันนะครับหรือเป็นลักษณะกากบาทนะครับเป็นฝั่งตรงกันข้ามสมมติหมุนบนแล้วก็มาหมุนล่างนะครับแล้วหมุนบนหมุนล่างไขว้ไปไขว้มานะครับ แต่เราหมุนแรกอย่าเพิ่งหมุนแน่นนะครับหมุนแค่ให้น็อตมันลงไปให้สุดเฉยๆ เพื่ออะไรฮะเพื่อให้หน้าสัมสัมผัสของแคร้งเนี่ย มันลงไปพร้อมๆกันก่อนนะครับให้มันลงไป ทุกมุมเนี่ยให้มันลงไปพร้อมๆกันเท่าๆกันก่อนนะครับ ไม่ให้หน้าใดหน้าหนึ่งมันลงไปอย่างเดียวและอีกหน้าหนึ่งยังไม่ลงนะถ้าเราขันแน่นเลยเนี่ย หน้าสัมผัสเราอาจจะ เสียหายได้นะครับ คือเราต้องอหมุนน็อตลงไป ให้แค่สุดก่อนอย่าเพิ่งแน่นนะครับทุกตัวไขว้ไปไขว้มาครับเป็นรูปกากบาทนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสลงไปพร้อมๆกันก่อน จุดนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดที่ค่อนข้างเปราะบางมากนะครับ ถ้าว่ามีประแจปอนก็จะดีนะครับ ก็ใช้ประแจปอนในการขันตัวน็อตแข้งเครื่องนะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขาใช้ ความแน่นเท่าไหร่นะ อาจ จะแปดสิบ แปดสิบหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัวทีแล้วไขเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมาตรฐานตามศูนย์อะไรเนี่ยคือมันต้องใช้ประแจปอนนะครับ ซึ่งมันเป็นมาตรฐานการประกอบเครื่องอยู่แล้ว แต่ช่างที่เขาทำข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยใช้ครับมัน มันช้า ครับพอเราก็ค่อย ค่อยหมุนหมุนไปนะครับ อ่า เมื่อเราหมุนรอบแล้วเราก็ไขให้แน่น ทุกตัวนะครับโดยรอบนะครับแล้วก็ตรวจเช็คอีกรอบนึงว่าตัวไหนที่ยังไม่แน่นบ้างนะครับแล้วก็ลองหมุนข้อเหวี่ยงดูว่าฝืดไหม ถ้าฝืดเนี่ยเราก็ ทำค่อยๆขยับแข้งให้มันลื่นนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่มาแนะนำแนวทางในการ ประกอบเครื่องนะครับประกอบข้อเหวี่ยงประกอบชุดเกียร์นะครับ รถของเวฟ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ ก็ทำไว้เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่ต้องการจะประกอบเครื่องเองนะครับแต่ว่าการประกอบเครื่องจะต้องมีเครื่องมือ ให้ครบนะครับไม่งั้นเนี่ย วัสดุหรืออะไรรถเราอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับและต้องอมีความรู้เพียงพอนะครับในการที่จะประกอบด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ